หุ้นรถไฟฟ้าแต่ก็มีซื้อไว้คุณเคที่วูดอะ พอร์ตเขาโตขึ้นด้วยหุ้นเทสลาเลยนะเขาซื้อหุ้นเทสลาไว้เยอะมาก หุ้น BYD กับหุ้น BMW เป็นหุ้นรถจีนเนาะกับรถเยอรมัน BYD ขาดทุน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ BYD ขาดทุน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วน BMW หรือว่า BM เนี่ย ก่อนหน้านี้ BM ไม่ได้ทำรถไฟฟ้าเนาะเขาก็เจ้าใหญ่คือ Tesla เนาะแล้วก็ Volkswagen ที่เป็นของยุโรป คุณรู้ไหมใครบอกคนเอเชียไม่มีตังค์ BM เนี่ยขายดีมากในฝั่งเอเชีย ที่เมืองไทยคุณก็เห็นคนขับ BM รถไฟฟ้าเยอะเลยอ่ะคุณเห็นปะคะ มีใครเคยเห็นรถ BM รถไฟฟ้าบ้าง คอมเมนต์มาได้ ที่เมืองไทยก็มีเนาะ BYD ทำไม BYD ยอดขายเยอะที่สุดในรถไฟฟ้า เบอร์หนึ่งของโลกนะ แต่ทำไมเขาขาดทุนอ่ะ อันเนี้ยเป็นความรู้การลงทุนเลย อันนี้เป็นข่าวออกที่เยอรมัน บอกว่า BYD ทำอะไรบางอย่าง จริงๆเตเคยทำคลิปในช่องแล้วเนาะ ช่อง TikTok นี่แหละว่าวอร์เรน บัฟเฟตก็ขายหุ้น BYD ไปนะ เขาเคยซื้อหุ้น BYD ตอนนั้น BYD อยู่อันดับที่ 2 ของรถไฟฟ้า ก่อนหน้านี้คือ Tesla ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ BYD ที่ 2 แล้วตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะ GM นะ GM น่าจะเป็นที่ 2 แต่จะไม่ได้ลองไปดูคลิปในช่องเตทำไว้แล้ว แต่ BYD กำไรมันน้อยมาก ขาย BYD กำไรห่างต่างจาก Tesla ประมาณ 10 เท่าอะ Tesla ได้กำไรคันหนึ่งอย่างน้อยประมาณ10,000เหรียญ BYD ได้ประมาณสักพันเดียวอะน้อยมาก นี่คืออะไรของ BYD ที่จีน อันนี้ข่าวออกที่เยอรมัน เขาบอกว่าจีนไม่ได้ขายรถจริงๆ ผลิตรถออกมา รวมถึงรถจักรยานแล้วก็สกูตเตอร์อะไรเงี้ยก็มีข่าวออกที่ยุโรปว่าเขาทำรถออกมาเนี่ย ให้เป็นปริมาณผลิต สุดท้ายรถเนี่ยไปถูกรถใหม่นะถูกจอดทิ้งที่สุสานแห่งหนึ่งในเมืองประเทศจีน เนี่ย ดูดิรถเต็มเลย ก็คือยอดขายไม่ได้ยอดขายจริง ก็เลยไม่รู้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตรู้แบบนี้หรือเปล่าเขาเลยขายหุ้น BYD ออกไป วอร์เรน บัฟเฟตก็เลยไม่ได้ถือหุ้นรถไฟฟ้าแล้ว อันนี้เป็นข่าวออกที่เยอรมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องเกี่ยวกับหุ้น BYD น่าจะ 6 วันที่แล้ว หุ้น BYD ลงเพราะว่ากำไรไม่มี รถผลิตได้เยอะจริง แล้วก็บันทึกยอดขายจริง หุ้นตอนนี้ก็เลยไม่ไปต่อ หุ้นจีนก็เลยฝรั่งก็เลยกลัวไงเพราะมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยคุณดูดิรถจอดทิ้งเต็มเลย แล้วรถใหม่กิ๊กเลยนะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะ เขาก็ยังงงว่าจอดทิ้งทำไม ก็เลยเนี่ย มันก็เลยสะเทือนหุ้นก็เลยลงเยอะเลยแล้ว อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นที่เตมาแบ่งให้สำหรับหุ้นที่อาจจะแต่งบัญชีได้ สุดท้ายก็ต้องดูบรรทัดสุดท้ายแหละกำไร คุณมียอดขายแต่คุณไม่มีกำไร ผู้ถือหุ้นจะกินอะไร หุ้นก็ไม่ขึ้น ปันผลก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องดูว่าเวลาในการลงทุนอะอย่าดูแต่ยอดขาย สุดท้ายถ้าเราจะอยู่กับหุ้นนั้นระยะยาวคุณก็ต้องดูกำไร เป็นหลักเลย เทสลาไม่ได้ขายดีที่สุด แต่เทสลาได้กำไรมากที่สุด